คือมัน bright มาก คราวที่แล้วเนี่ย Knack ทำ swatch ลิปของ JOVINA ไปเป็นในหมวดหมู่ของสีที่ชอบนะคะ มารอบนี้มากันกับสีที่ไม่ชอบกันบ้างดีกว่า คือคิดว่ามันไม่น่าจะเหมาะกับตัวเองอะสีแรกเบอร์ศูนย์ศูนย์ คือมัน bright มาก แล้วเสียงนกอะ เป็นแนวโอรสอะทุกคน สีที่ได้เนี่ยจะมีความโดดเด่นเด้งออกมาจากเมคอัพของเราทั้งหมดนะ คือมันไม่ไปกับเพื่อน ซึ่งมันก็เป็นโทนเมคอัพที่ Knack คงไม่ค่อยจะแต่งบ่อยเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นสีนี้ก็คือยังไม่ใช่สำหรับ Knack สีต่อมาเบอร์ศูนย์ห้าค่ะ ทาแบบเกลี่ยๆอืม โอเคอยู่นะ ถ้าทาแบบเกลี่ยๆแต่ว่ามันก็ยังเป็นสีที่ไม่ได้โดนใจเราขนาดนั้น คือมันเป็นสีที่คนผิวขาวทาแล้วมันแบบมันขับผิวอะเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ว่ามันไม่สวย แต่แค่เป็นโทนที่เราคงจะไม่ค่อยทา เดี๋ยวขอแถมโทนสีลิปที่ชอบละกัน ถ้าเป็นใน way แบบว่าโทนส้มอะมันจะประมาณไหน ไม่ใช่ว่าเราทาโทนลิปสีส้มไม่ได้นะ เพียงแค่ว่าจะต้องติดตุ่นนิดนึง เนี่ย ถ้าประมาณเนี้ยได้อยู่